แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน เหนืออีสานกลางใต้ฟังให้ดีนะคะคุณผู้ชม ในการรับสิทธิ์รอบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการรับวงเงิน หรือว่าการรับสิทธิ์ช่วยเหลือจากทางรัฐบาลค่ะ ในส่วนของการขึ้นทะเบียนต้องเร่งรีบแล้วก็ดำเนินการให้เสร็จสิ้น เพราะว่าจะได้รับสิทธิ์ทุกครัวเรือนในปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับหกสิบเจ็ด หากใครล่าช้าหรือไม่ทันตามกำหนดระยะเวลาอาจจะไม่ได้รับสิทธิ์รับเงินนะคะ เรื่องนี้สำคัญมาก รับสิทธิ์รอบใหม่สำหรับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ รัฐบาลออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชน พี่น้องเกษตรกร ชาวนาชาวไร่ชาวสวนทั่วประเทศค่ะสำหรับตอนนี้ให้เกษตรกรเตรียมความพร้อมในการขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อที่จะรับสิทธิ์ในการช่วยเหลือหรือว่ารับเงินช่วยเหลือจากทางรัฐบาลนั่นเองค่ะ จะได้ไม่ตกหล่นหากข้อมูลของเราเป็นปัจจุบันนะคะคุณผู้ชมล่าสุดค่ะ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะคุณผู้ชม ออกมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรให้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการเป็นฐานข้อมูลในการสนับสนุนแล้วก็ให้ความช่วยเหลือจากทางรัฐบาล กรณีแปลงปลูกเสียหายจากการประสบภัยพิบัติด้านพืชด้วยนะคะตามระเบียบของทางกระทรวงการคลัง แล้วก็ได้รับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ซึ่งเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรแล้วนะคะ หรือว่าเกษตรกรรายเดิมเนี่ยต้องปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรข้อมูลในทุกๆ ครั้ง เมื่อถึงฤดูการผลิตใหม่นะคะ หลังการเพาะปลูกแล้ว สิบห้า วัน กรณีไม้ผลไม้ยืนต้น สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรได้ตลอดทั้งปีขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแต่ละพืชด้วยนะคะ ซึ่งเกษตรกรนะคะที่ขึ้นทะเบียนจะต้องมีเนื้อที่ขั้นต่ำในการรับขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของเกษตรกรด้วยอย่างเช่นข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นนะคะ นาเกลือตั้งแต่หนึ่งไร่ขึ้นไป ผักสมุนไพรไม้ดอกไม้ประดับตั้งแต่หนึ่งงานขึ้นไป ปลูกพืชในโรงเรือนตั้งแต่ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตรขึ้นไป เพาะเห็ดนะคะ ทำผักงอกตั้งแต่ สามสิบ ตารางเมตรขึ้นไป ผึ้งพันนะคะ ผึ้งโพรงอย่างใดอย่างหนึ่งจำนวนตั้งแต่ สิบ รังขึ้นไป แล้วก็ชันโรง ยี่สิบ รังขึ้นไป ครั่งนะคะ อยู่ที่ ห้า ต้น ไม้ยืนต้นขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไส้เดือนจิ้งหรีด ด้วงสาคูอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตรขึ้นไปค่ะส่วนเกษตรกรรายย่อยนะคะ ที่สอบถามเข้ามาว่ามีเนื้อที่เท่าไหร่ มีเนื้อที่ขั้นต่ำยังไงถึงจะเข้าเกณฑ์ในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร โดยต้องยืนยันว่าท่านมีรายได้คาดการณ์จากการประกอบการเกษตรในรอบปีเพาะปลูกนั้นๆเกิน แปดพัน บาทขึ้นไปนะคะ แต่ทีนี้สำหรับเกษตรกรรายใหม่ติดต่อการขึ้นทะเบียนเกษตรกรที่ไหน ติดต่อการขึ้นทะเบียนเกษตรกรได้ที่สำนักงานเกษตรสำนักงานอำเภอนะคะ ในพื้นที่ตั้งแปลงปลูกของท่านหรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน e-form หรือว่าในส่วนของ ฟาร์มบุ๊กก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรให้เป็นปัจจุบัน ส่วนการขึ้นทะเบียนเกษตรกรจะทราบอย่างไรว่าเราได้รับสิทธิ์แล้วก็เกษตรกรรายเดิมจะต้องทำอย่างไรอ่ะเริ่มกันที่เกษตรกรรายเดิมนะคะ เกษตรกรรายเดิมเนี่ยในส่วนของการปลูกก็ยังคงใช้แปลงเดิม อย่างเช่นพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็สามารถปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านฟาร์มบุ๊กได้เลย ส่วนเกษตรกรรายใหม่เมื่อขึ้นทะเบียนเกษตรกรเรียบร้อยแล้ว การตรวจสอบสถานะทั้งสอง คนทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ก็สามารถตรวจสอบสถานะความเป็นเกษตรกรสมาชิกครัวเรือนได้นะคะ อยู่ที่เว็บไซต์นะคะ แล้วก็เฉพาะการขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชมหรือว่า farmer dot doa dot go dot th นั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากนะคะดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะ หากการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลแจกเงินจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรมาจะได้ไม่มีปัญหาในการรับเงินนั่นเองค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ